ปิดผมขาวอย่างอ่อนโยน ต้องโลแลนเนเจอร์โค้ดผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง หมดกังวลสีติดผิวหนัง ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ด
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคนจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคนจะสบาย เบา สบาย
เราต้องกินยาฉีดยาเพื่อรักษากาย เรามาเรียนรู้ยาเพื่อรักษาใจกันบ้างดีไหมครับ
ให้ยา10 เม็ดนี้มาต้องขอบคุณเขาเพราะเราไม่รู้คนใครแต่ง
ครับ ครับ
แต่เห็นแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์มาก
ทันสมัยด้วยนะครับ มีคำว่าทันสมัยด้วยอ่ะครับ
เนี่ยแล้วมาใช้เอามาประยุกต์เนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากทำให้ตัวเราเกิดความเบาสบายเห็นไหมนี่เกิดความเบาสบายเกิดขึ้นที่เราแล้วใช่ไหมเพราะเรามีสติรู้เท่าทันเพราะนั้นถ้าเบาสบายแล้วนี่เรากลับมาสู่ธรรมชาติเดิมแล้วจิตมันเบาสบาย
ขอรับ จิตประภัสสร และการคนตัวเบาวันนี้ พระอาจารย์วันเดิมนะครับ แล้วก็ญาติธรรมจะมาให้ยาเม็ด 10 เม็ดครับ ที่เมื่อเรากินยาเม็ด 10 เม็ดนี้แล้วใจเราจะเบิกบานและกลายเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตและเบาสบายกันได้แน่นอนเลยครับ มียาอะไรกันบ้างไปติดตามเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ อยากได้ยา 10 เม็ดแบบที่พวกโอ้โหผู้ใครทำเหล่านี้รู้กันหมดแล้วครับ อยากรู้ด้วยครับว่า 10 เม็ดนี้จะทานยังไงดี
อ้าวก่อนจะ
ฝากพระอาจารย์ให้เมตตาให้ธรรมบรรยายด้วยครับ
ให้10 เม็ดกับโยมโยมทุกคน ให้โยมเขาก่อน10 เม็ด1 2 3
สาธุขอรับ โอ้โห เดี๋ยวผมวันหนึ่งผมต้องท่องให้ได้คล่องแบบพวกท่านทุกคนครับ แต่อยากให้พระอาจารย์ได้อธิบายเพื่อจะได้แต่ละข้อที่มีคุณค่ายา 10 เม็ดนี้ครับ
ก่อนอื่น ต้องขอทำความเข้าใจกับโยมก่อน ว่ากว่าจะโยมเขาท่องได้อย่างนี้เนี่ย โดนโยมเขาต่อว่าครั้งแล้วครั้งเล่าก็จะท่องได้ ทำไมอาจารย์ต้องถามโยมอยู่อย่างนี้ถามอยู่ทุกวันพระอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ถามย้ำแล้วย้ำอีกบอกโยมตอบไม่ได้โฉนดมีในมืออ่านไปเดี๋ยวมันก็ได้เอง
ครับผม
จนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีโฉนดแล้วครับนะ
ขอรับ
เพราะนี้คือสิ่งที่ เอามาต้องขอบคุณเจ้าของบท ที่เขียนยา10 เม็ดไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อ๋อครับ
แต่ได้มาแล้วเนี่ยก็พยายามเวลาเพราะมาเวลาจะลงเนี่ยก็จะต้องเขียนว่าขอขอบคุณผู้ที่ให้ยา10 เม็ดนี้มาต้องขอบคุณเขาเพราะเราไม่รู้คนใครแต่งแต่เห็นแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์มาก
ครับ ครับ ทันสมัยด้วยนะครับมีคำว่าทันสมัยด้วยอะครับ
เนี่ยแล้วมาใช้เอามาประยุกต์เนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก
อืม
เม็ดที่หนึ่งหัดรักให้เป็น
รักให้เป็น
เห็นไหมหัดรักให้เป็นนี่ก็คือ เราต้องฝึกการเจริญสติ แล้วตอนแรกต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน
ครับ
นะถ้าไม่รู้รักตัวเองเนี่ยจะรักคนอื่นไม่ได้หรอก
อืม
ใช่ไหมถ้าเรารู้จักรักตัวเองจะคิดจะพูดทำอะไรก็แล้วแต่มันจะมองเห็นตัวเองเสมออะไรผิดอะไรถูกเราก็จะแก้ไขข้อบกพร่อง
ครับ
เพราะนั้นเมื่อเราฝึกอยู่เรื่อยๆมันจะเมตตากับตัวเอง พอเราเข้าใจตัวเราแล้วเมตตาแล้ว เราเห็นคนอื่นก็เขาก็ไม่ต่างจากเราหลวงพ่อพระเจ้าบอกเขาก็มีความแก่เจ็บตายไม่ต่างจากเราก็ต้องมีความแก่เจ็บตายเหมือนกันนี่แหละเพราะนั้นการที่จะมาโกรธกันมันไม่เป็นประโยชน์เพราะนั้นเจริญเมตตาให้ความเมตตาต่อกัน
ครับ
นะตัวที่หนึ่งหัดรักให้เป็นหัดใจเย็นเข้าไว้เอามาเนี่ยเป็นตัวร้อนมากเลย
อ๋อ
10 พรรษาเนี่ยยังเป็นใจร้อนใจเร็ว นะตอนเป็นฆราวาสเนี่ย ที่เขี่ยบุหรี่เนี่ยโยมขว้างใส่หัวฝรั่งไม่สนใจอันนี้เรื่องจริง
โอ้โฮ โอ้โฮ
ตอนทำงานด้วยกันเราก็พูดไม่ดีเราก็
ครับ ระเบิดอารมณ์เลยแล้วก็พร้อมครับ
ใส่เลยและถามว่าเคลี้ยงเขาไปแล้วทำไม จะอยู่ทำไมล่ะเราตัวนิดเดียวก็ตัวเบลอวิ่งหนีเลย เนี่ย ใจเย็นก็แล้วพอเรามาบวชแล้วตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องนะยังใจร้อนจนมาบวชแล้วก็ยังไม่นิ่งพรรษา1 2 3ก็ยังไม่นิ่งจนมา 7 8 9พอไปสวนโมกแล้วตอนนี้มันเริ่มมากเจอครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
ท่านก็ฝึกให้เรามีสติแล้วก็เจริญสติเมตตาตัวเองมากๆพอฝึกเมตตาตัวเองให้มากแล้วทำอะไรให้ช้าๆจากที่เดินเร็วก็ช้าลงจากที่คิดเร็วก็ช้าลงหน่อยคือฝึกให้มันสโลลงหน่อยเป็น slow life แต่ไม่ใช่ว่า
ครับ ครับ ครับ
slow จนยืดยาดไม่ใช่
ครับ
อันนี้พอมันทำได้แล้วมันจะเห็นเอง หัดรักให้เป็นหัดรักให้เป็นหัดใจเย็นเข้าไว้หัดอะไรโยม อันเนี้ย สำคัญมาก หัดเข้าใจคนอื่น
อืม
เห็นเขาก็ต้องแก่เจ็บตาย
ครับ
ใช่ไหมถ้าเราเห็นเขาเขาก็ต้องแก่เจ็บตายเราเองก็ต้องแก่เจ็บตายแบบนั้น
ไม่ได้ต่างกันเลย
ไม่ได้ต่างกันเลย
อืม
ได้เห็นอย่างนี้แล้วมัน ใจมันน้อมไปเองจะบอกไม่ได้เป็นยังไงคือใจมันพอมันเข้าใจมันก็น้อมใจไปนั้นเอง
ครับ
หัดรักให้เป็นหัดใจเย็นเข้าไว้หัด คลายวิตก
เข้า คลายวิตก
อารมณ์ขันในตรงนี้สำคัญมาก
พกอารมณ์ขัน
เห็นอะไรอย่าไปบูดบึ้งบึ้งใส่
อืม
แต่ว่าทำไม ยังยิ้มไม่เป็นก็ยิ้มในใจเขาไว้
อืม
ไอ้ตัวยิ้มในใจเหมือนกันเนี้ย ก่อนมันจะยิ้มที่ใบหน้า
ครับ
มันต้องยิ้มข้างในให้เป็นก่อนใช่ไหม
ข้างในต้องยิ้มก่อน
พอยิ้มข้างในได้มันออกข้างนอกเอง นะข้างในเรา เคยฝืนยิ้มไหม ฝืนยิ้มเนี่ยมันยิ้มจริงแต่มันหน้ามันไม่สดใสแต่ข้างในมันบุก
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องฝึกข้างในเพราะนั้นเนี่ยการเจริญสติก็คือมันก็ฝึกการยิ้มข้างในไปในของเรา
ครับผม
หัดรักให้เป็นหัดใจเย็นเข้าไว้ฮะหัดและ
พกอารมณ์ขัน
อันนี้สำคัญไหมบริหารกายจิตนี่สำคัญมากสำคัญมาก
บริหารกายจิตบริหารครับใช่ใช่
บริหารกายแล้ว
บริหารจิตด้วย
บริหารจิตทำไงอ่ะบริหารจิต
ภาวนา
ไม่ต้องทำอะไรเลยจะนั่งยืนเดินได้ทั้งหมดแต่มีสติรู้เท่าทัน
ครับ
แม้แต่ป่วยก็บริหารจิตได้
ครับ
หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้
ครับ
หายใจตอนนอนเนี่ยตอนมาป่วยเนี่ย แทนที่จะนอนเฉยๆก็นอนหายใจเข้าท้องพองไม่เห็นเลยเราท้องพอง
ครับ
หายใจออกท้องยุบ และจิตเราก็อยู่แค่ตรงนั้นน่ะไอ้ตัวนั้นน่ะความเป็นตัวเราไม่มี
อืม ไม่มี
มันมีแต่สติรู้ลมเข้ารู้ลมออกแต่นั้นความพอใจไม่พอใจ
ครับ
ใครก็ไม่มีแต่มันรู้อยู่ที่แค่ลมเข้าลมออกแค่นั้น อ้าว
ครับ
1 2 3แล้ว
คิดทันสมัยก็คิดทันสมัย
สำคัญมาก ไม่ใช่ว่าฉันเกิดเมื่อปี2499และตอนนี้2467มันจะต้องเหมือนเดิมเป็นไม่ได้ไหมไม่ได้ โยขออภัยยกตัวอย่างโยมแม่อาตมาเนี่ย
ครับ
พี่ที่บ้านซื้อของเนี่ยเมื่อก่อนนี้พี่สาวซื้อมาถ้า100ก็บอก100เลย
ครับ
แกอุ้ยทำไมซื้อของแพงงี้
<laughs>
เรามาก็บอกเจ๊ทีหลังซื้อนะถ้า100บอกไปเลย50 บาทอันนี้ไม่บาปหรอกเพราะต้องการให้เขาสบายใจ
ครับ
อันนี้มันยุคสมัยมันเปลี่ยน มันต้องทำให้ทันสมัยเขาให้รู้เท่าทันนะ
ครับ
ไม่ใช่อย่างเมื่อก่อนท่านเป็นอย่างนี้ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นไม่ได้มันเปลี่ยนมันหมดนะ
ครับ
และอะไรต่อ
คิดทันสมัยแล้วอะไรต่อครับ
เอ้า
ให้อภัย
สำคัญมาก
สำคัญมากๆครับเป็น
อันเนี้ยการให้อภัยเนี่ย
ให้ที่ยิ่งใหญ่
โยมชาวพุทธ เวลาโยมมาวัดอย่างวันนี้วันวัดมาวัดวันพระ เตรียมของมาฮะถวายให้พระหรือให้เพื่อนฝูงใช่ไหมเตรียมมาให้กันง่ายไหม ง่ายนี่วันนี้ฉันทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ใช่ไหม พร้อมใจที่จะให้ โดยวัตถุ แต่สิ่งที่ไม่ต้องให้โดยเสียวัตถุคือ
ให้อภัย
มันต้องเสียตังค์ไหม
ไม่ต้อง
เสียของไหม
ไม่ต้อง
เสียเวลาไหม แต่ทำไมให้กันยาก เพราะนั้นต้องฝึกตรงนี้ พอฝึกบ่อยๆแล้วพอมันทำได้มันให้ไปเอง
ครับ
ไม่โกรธเขา
ครับ
นี่สำคัญมาก
ดูเหมือนเราจะได้มากกว่าด้วยนะครับเวลาเราให้อภัยเนี่ย
ต้องฝึก ได้ แล้วให้เขาแล้วโอ้มันบอกไม่ถูกอ่ะ
สบายเบาสบายอย่างนี้ครับ
อิ่มใจ อ้าวต่อไปเม็ดอะไร
โอ้เข้าใจคนอื่น
นั่นนะ ความเป็นจริงเขาก็ต้องแก่เจ็บตายเราก็ต้องแก่เจ็บตายไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เป็นเช่นนั้นเอง
อืม ครับ ครับ
นะและสุดท้าย ฝืนไม่ได้ใช่ไหม ฝืนธรรมชาติได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไป เดี๋ยวนี้คนขออภัยคนสูงอายุเนี่ยดูหน้าไม่สูงอายุเลยนะ
ครับ
เขาไปพึ่งมีดหมอเยอะแยะมากมายอันนี้ฝืนความจริงและสุดท้ายมันหยุดไหม
<laughs> ไม่อยู่
ไม่ได้มันก็ต้องสุดท้ายกลับ
ครับ
นะเพราะนั้นต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องนั่นเอง
ครับ
และสุดท้าย อันนี้แหละไม่ต้องใครเลยสรุปทั้งหมดเนี่ย เราทั้งนั้นไม่ใช่ใคร
ครับ
ใช่ไหม
แก้ที่เราทั้งนั้นเลย
แม้แก้ที่นั้นแก้เขายากแก้ง่ายสุดคือแก้ที่ใครโยมวิโรจน์
<laughs> แต่เรามักจะชอบเผลอพุ่งไปข้างนอกเรื่อยเลยนะครับ
นี่โยมบอกเองนะ
ซึ่งต้องพิจารณาบ่อยๆใช่ครับใช่
โยมพูดเองนะมาไม่ได้พูดนะ
<laughs> ขอรับขอรับ
จริงไม่จริงโยม ส่วนใหญ่ โทษใคร
โทษคนอื่น
แต่ตัวเราดี
<laughs>
โยมเนี่ยมันแย่มากไม่ได้เรื่องเลย เอามาชี้ไปที่โยมกี่นิ้ว
นิ้วเดียวนิ้วเดียว
กี่นิ้ว แต่สี่นิ้วที่ใคร
ตัวเอง
ถ้ามองอย่างนี้รับรองโยมจะไม่ทุกข์เลย แต่นี่มันเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ถ้าบอกอย่างนี้อาจารย์บอกไม่ได้ต่อไปต้องชี้อย่างนี้เลยแย่มากๆอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ
<laughs> ครับ <laughs>
นี่คือถ้ามองอะไรให้มันเป็นประโยชน์ที่นำมาทำให้ตัวเราเกิดความเบาสบายเห็นไหมนี่เกิดความเบาสบายเกิดขึ้นที่เราแล้วใช่ไหมเพราะเรามีสติรู้เท่าทันเพราะนั้นถ้าเบาสบายแล้วนี่เรากลับมาสู่ธรรมชาติเดิมแล้วจิตมันเบาสบายประภัสสร
ครับ ขอรับ จิตประภัสสร ครับ
เพราะนั้นความประภัสสร มันเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาไหม
ไม่
ไม่ตลอดเวลาแต่มันเกิดขึ้นกับเราได้
ครับ
เพราะถ้าเรามี
สติ
สติไม่เผลอ
ครับ
รับรองได้ ไม่ เกิดปัญหาแน่ๆมีสติรู้ทันปัญญารู้เท่าชีวิตไม่เศร้าและไม่ทุกข์แน่ๆ
สาธุ
เอวังก็มีด้วยประการและชนี้
สาธุ
อ้าวสุด
ครับเชิญครับอาจารย์นิมนต์ครับ
ท้ายขอนิดนึงเพราะว่าวันนี้ที่จริงแล้วจะต้องมีภาคปฏิบัติ
ครับ
สุดท้ายนี้ขอให้โยมและพระคุณเจ้าทุกรูป ให้ กำไรกับตนเอง โดยการมีสติและมาดูตนเอง นิมนต์แล้วก็เชิญนั่งตัวตรง <coughs> นั่งตัวตรงหลับตาเบาๆสบายวิธีนั่ง ให้ฝ่าเท้าทั้งสองราบกับพื้น นะไม่เอาปลายเท้าเขย่งปลายเท้าหรือส้นเท้าเพราะต้องการให้ฝ่าเท้าเราราบกับพื้นหน้าขา แล้วหลังเราจะได้ตรง นั่งตัวตรงศีรษะตรงหลับตาลงเบาๆสบายๆในเบื้องต้น มีสติหายใจเข้ายาวๆลึกๆหายใจออกยาวๆช้าๆหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปปรับจากลมหายใจเข้ายาวออกยาวมาเป็นลมปกติธรรมดา มีสติมาดูรู้ตัวเราเองรู้กายที่นั่ง รู้ใจภายใน ที่เกิดความคิดนึกรู้เองเห็นเองสัมผัสเอง ต่ออารมณ์ภายใน หรือจิตที่มันคิดนึกปรุงแต่ง เมื่อมันคิดนึกก็รู้เท่าทัน คิดก็สักว่าคิด ลมมากระทบผิวกาย ก็รู้ ว่าเป็นลม เกิดแล้วก็ดับไป ทุกอย่างมันเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าวันคืนผ่านไปผ่านไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ สิ่งที่เราทำอยู่นี้ มีบุคคลที่รู้ดีตลอดเวลาคือตัวเราเอง เอาละสมควรแก่เวลานะ <coughs> ต่อไปตั้งใจแบ่งบุญแผ่เมตตาว่าตามพร้อมกัน ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมกิจการงานทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด เอาแผ่เมตตาพร้อมกันเลยนะสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น หาเวราโอนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาปยาปัจจาโอนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโอนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด หายใจเข้ายาวๆลึกๆ หายใจออกยาวๆช้าๆแล้วค่อยๆลืมตานะ
กราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์วันเดิมนะครับแล้วก็ญาติธรรมทั้งหลายเลยครับผมจะจำให้แม่นและก็อยากให้คุณผู้ชมจำให้แม่นนี้นะครับพกยา10 เม็ดนี้ไว้นะครับ 1. หัดรักให้เป็น 2. หัดใจเย็นเข้าไว้ 3. หัดคลายวิตก 4. หัดพกอารมณ์ขัน 5. หัดบริหารกายจิต 6. หัดคิดทันสมัย 7. หัดให้อภัย 8. หัดเข้าใจคนอื่น 9. อย่าฝืนความจริง และ 10. สงบนิ่งให้เป็น โอ้โห นี่คือเคล็ดลับที่เชื่อมโยงกับปฏิจจสมุปบาทแล้วเราก็จะแบบสามารถได้พัฒนาตัวเราเองให้บรรลุธรรมกันได้เลยนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราควรจะหัดกัน10 ประการนะครับต้องขอบคุณพระอาจารย์อีกครั้งเลยจริงๆครับอย่าลืมนะครับผมเองก็จะไปตั้งใจหัดสิ่งเหล่านี้ไปพร้อมกับคุณผู้ชมครับ กราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์วันเดิมครับแล้วก็วัดชลประทานต้องบอกเลยนะครับว่าวัดชลประทานเป็นวัดที่ใครมาแล้วจะได้ปัญญากลับไปอย่างแน่นอนเลยครับ และขอบคุณที่สุดก็คือคุณผู้ชมทุกคนครับที่ร่วมเรียนรู้และเข้าใจความจริงไปและมั่นใจว่าทุกท่านจะไปเริ่มต้น พกยา10 เม็ดและก็หัดทานยานี้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณสุดท้ายครับโลแลนเนเจอร์โค้ชแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับต้นๆของประเทศไทยปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยแชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ชนะครับหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยครับแล้วพบกับผมอำนาจทัศนียกุลและรายการคนตัวเบาได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code
คนตัวเบา เบา สบาย คนเข้าใจความจริง ชีวิตเป็นสิ่งเบาสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย เบา สบาย เบา ส บาย เบา
ปิดผมขาวอย่างอ่อนโยน ต้องโลแลนเนเจอร์โค้ดผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง หมดกังวลสีติดผิวหนัง ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ด